จริงๆ แล้วเรากำลังรักตัวเองอย่างถูกวิธีอยู่หรือเปล่า คุณกำลังฟังจิตดี Original Podcast สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่จิตดี Original Podcast Podcast ที่จะอยู่เคียงข้างคุณยามค่ำคืน วันนี้ดิฉันก็อยากจะชวนทุกคนมาพูดคุยกันในเรื่องที่หลายคนอาจจะเคยได้ยิน แต่ความหมายที่แท้จริงแล้วเนี่ยอาจจะลึกกว่าที่คิดไว้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของ self love หรือว่าการรักตัวเองค่ะ จากตอนที่แล้วนะคะ หลายคนคงอาจจะได้ฟังกันแล้วเนาะในหัวข้อการไม่รักตัวเอง วันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาแชร์เรื่องราวที่เวลาเราพูดถึงคำว่า self love หลายคนเนี่ยอาจจะนึกถึงการตามใจตัวเอง เช่นอยากจะได้อะไรก็ซื้อ อยากจะไปไหนก็ไป จริงๆมันก็ถูกนะคะ แต่ความจริงแล้วความหมายของมันลึกซึ้งกว่านั้นมากเลยค่ะ เจ้าตัว self love ก็คือการที่เรายอมรับตัวเองในแบบที่เราเป็นจริงๆอะนะคะ มนุษย์ไม่ได้สมบูรณ์แบบ แล้วตัวเราเองก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบด้วย เรามีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียที่แตกต่างกันออกไป แต่ถ้าเราเลือกที่จะเห็นคุณค่าในตัวเอง เลือกที่จะดูแลทั้งร่างกายทั้งจิตใจ และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เราเลือกที่จะปฏิบัติกับตัวเองด้วยความอ่อนโยนหรือเปล่า การรักตัวเองเนี่ยไม่ใช่การหลงตัวเองนะคะ หลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดในประเด็นนี้เนาะ มันไม่ใช่ว่ามันเป็นการที่เราเอาตัวเองเป็น center กับทุกอย่าง แต่ว่ามันเป็นการบอกกับหัวใจเราว่า เราเป็นแบบนี้ก็ดีพอแล้ว มันเป็นความกล้าเนาะ กล้าที่จะไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับมาตรฐานของใคร แค่ยอมรับว่าเราเป็นเราอะค่ะ แค่นี้มันก็คือการเริ่มต้นของการรักตัวเองแล้วนะคะ แล้วทำไมการรักตัวเองถึงสำคัญขนาดนั้น คุณลองจินตนาการดูสิคะ ถ้าเราไม่รักตัวเอง เราก็ไม่ต่างจากบ้านที่ไม่มีรากฐาน ถ้าวันหนึ่งมีลมแรงๆ มีพายุลูกใหญ่หรือปัญหาใหญ่ๆเข้ามา คุณจะล้มลงได้ง่ายมากเลยหรือเปล่า แต่ถ้าเรามี self love เราก็จะเหมือนบ้านที่มีเสาเข็มแข็งแรง เราจะมีเกราะป้องกันในตัวเองที่ดี ต่อให้ต้องเจอกับพายุที่ถาโถมเข้ามา เราก็จะยังยืนอยู่ได้ การรักตัวเองทำให้เรากล้าปกป้องสิทธิของตัวเองนะคะ กล้าที่จะบอกความต้องการโดยไม่รู้สึกผิด หรือไม่คิดว่าตัวเองเป็นภาระ และที่สำคัญคือมันช่วยให้ความสัมพันธ์รอบตัวเราดีขึ้นด้วยนะคะ เพราะเมื่อเราได้รักตัวเองจริงๆแล้ว เราก็จะไม่คาดหวังให้คนอื่นมาเติมเต็มความรู้สึกขาดในใจของเรา แต่เราจะรู้ว่าตัวเรามีคุณค่าในตัวเองอยู่แล้ว เมื่อเรามีสิ่งนั้นนะคะ เราจะสามารถรักแล้วก็ให้กับคนอื่นได้แบบเต็มที่และเป็นธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่นคุณมีแฟน ถ้าคุณรักตัวเอง 100% แล้วคุณค่อยเผื่อแผ่ความรักไปให้คนที่คุณรัก หากวันใดสักวันหนึ่งที่ความสัมพันธ์มันไม่สามารถที่จะไปต่อได้ หรือมันไม่เหมือนเดิมแล้ว คุณก็ยังสามารถที่จะคงอยู่ได้โดยที่ไม่จมปลัก ไม่โศกเศร้าจนเสียตัวตน เพราะว่าคุณมีพลังที่เรียกว่าการรักตัวเอง แต่ถ้าคุณยังรักตัวเองไม่มากพอ แล้วเอาความรักครึ่งหนึ่งไปฝากความหวังไว้กับคนที่คุณคาดหวัง หากวันใดวันหนึ่งมันจบลง คุณก็คงจะรู้สึกเคว้งน่าดูเลยใช่ไหมล่ะคะ เพราะความรักไม่ใช่การตามหาครึ่งหนึ่งของหัวใจ ไม่ใช่การตามหาครึ่งหนึ่งของความรู้สึกที่ใคร แต่เราสามารถสร้างมันได้ด้วยตัวเอง แล้วเราจึงเผื่อแผ่ความรักนั้นไปให้กับคนที่คู่ควรกับความรักของคุณ จริงๆ การมี self love เนี่ยเป็นเกราะป้องกันใจเรานะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เชิงชู้สาวเพียงอย่างเดียว ยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งเนาะ เช่นเวลามีใครที่พูดอะไรไม่ดีกับเราอะค่ะ มันก็อาจจะทำให้เราสะเทือนใจบ้าง เสียใจบ้าง แต่มันจะไม่ทำให้เราล้มลงได้ง่ายๆนะคะ เพราะลึกๆแล้วในใจเรายังมีเสียงของตัวเองที่บอกว่า เราโอเคนะ เราดีพอในแบบของเราแล้ว ถ้ามันไม่ดีพอในมาตรฐานของใคร ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้ามันเป็นหน้าที่ เราจะพยายามและเริ่มใหม่ แต่มันไม่ได้หมายความว่าเราทำได้ไม่ดีเลย แล้วเราจะเริ่มรักตัวเองในชีวิตประจำวันได้ยังไง อย่างแรกเลยนะคะ ดิฉันอยากให้ทุกคนลองหยุดเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่นก่อนเลย เพราะทุกคนเติบโตมาแตกต่างกัน มีทั้งโอกาส ทั้งปัญหา และจังหวะชีวิตที่ไม่เหมือนกัน การเปรียบเทียบจึงเป็นสิ่งที่ทำให้เราเสียเวลาชีวิตไปอย่างเปล่าประโยชน์เลยนะคะ ถ้าเราใช้มันเพื่อมากดตัวเอง อย่างต่อมาคืออยากให้คุณลองให้อภัยตัวเองดูนะคะ เพราะเมื่อเราทำผิดพลาด เราจะรู้สึกผิด รู้สึกเสียใจ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยเนาะ ขอแค่เราไม่ต่อว่าตัวเองซ้ำๆ ที่คนอื่นทำผิดกับเรา เรายังให้อภัยเขาได้เลย แต่พอเราทำผิดพลาดบ้าง เราก็ต้องสามารถให้อภัยตัวเองได้ง่ายๆเช่นกัน อย่างที่3นะคะ ลองหมั่นชื่นชมตัวเองบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ การชมตัวเองเนี่ยจะช่วยเพิ่มความมั่นใจและความสุขในชีวิต แถมยังทำให้เราโฟกัสกับเรื่องราวดีๆในแต่ละวันมากขึ้นด้วย อย่างที่4 การดูแลตัวเองทั้งภายในและภายนอก ลองสังเกตร่างกายตัวเองและดูแลสุขภาพอยู่เสมอ ไม่จำเป็นต้องตรงตามมาตรฐานความงามที่สังคมกำหนดหรือว่าใครกำหนดนะคะ แค่ดูแลตัวเองให้สะอาดและดูดีในแบบที่เราเป็น ก็สามารถทำให้เรามีบุคลิกที่ดีขึ้น แล้วก็รู้สึกดีกับตัวเองด้วยค่ะ การรักตัวเองอาจไม่ได้เป็นเรื่องที่ทำได้ชั่วข้ามคืนนะคะ แต่มันคือการเดินทางที่เราจะต้องดูแลหัวใจตัวเองไปเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอ และเมื่อเราได้รักตัวเองอย่างแท้จริงแล้ว เราจะรู้สึกปลอดภัย เราจะสามารถจัดการกับอารมณ์ที่ยากๆให้ดีขึ้นได้ แล้วยังช่วยให้ความสัมพันธ์เรากับคนรอบข้างดีขึ้นด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยคือช่วยให้เรามีสติ ช่วยให้เราตัดสินตัวเองและคนอื่นได้น้อยลง เพราะเราเข้าใจดีว่าทุกคนก็มีข้อผิดพลาดในชีวิตเช่นกัน แล้วอย่าลืมนะคะ เพราะความเป็นมนุษย์ไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ อยากจะฝากให้ทุกคนลองเริ่มต้นให้ความรักกับตัวเองตั้งแต่วันนี้ดูนะคะ แล้วคุณจะพบว่าการรักตัวเองเป็นความรักที่มั่นคงและสวยงามที่สุดค่ะ สำหรับ episode นี้ต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่ episode หน้า จิตดีสวัสดีค่ะ